ค่ะจากไทม์ไลน์ของกลุ่มผู้ติดเชื้อที่มาจากคลัสเตอร์กุดแคนซึ่งปรากฏตัวตามสถานที่ต่างๆตลาดสดเทศบาลก็เป็นหนึ่งในสามสิบจุดเสี่ยงค่ะทำให้วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องตั้งจุดตรวจคัดกรองนะคะแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับกลุ่มเสี่ยงค่ะซึ่งก็มีประชาชนตื่นตัวแล้วก็เข้ารับการตรวจจำนวนมากค่ะ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมาตั้งจุดให้บริการประชาชนที่หน้าตลาดสดเทศบาลหนึ่งค่ะ หลังการสอบสวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ปรากฏไทม์ไลน์ตามสถานที่ต่างๆในเขตเทศบาลหลายแห่งด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นตลาดสดเทศบาลหนึ่งและสอง ตลาดโต้รุ่ง ห้างสรรพสินค้า สถานีตำรวจ คลินิกรักษาความงาม ศาลจังหวัด วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ และก็ที่อื่นๆ รวมประมาณ สามสิบ แห่งค่ะ ทำให้สถานที่เหล่านี้กลายเป็นจุดเสี่ยง เจ้าหน้าที่จึงได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเข้ารับการตรวจคัดกรอง ซึ่งเป็นมาตรการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกค่ะ
วันนี้เนี่ยทางสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่เก้า นครราชสีมาก็มาช่วยในเขตตลาดสดเทศบาลนะครับ ซึ่งตั้งเป้าไว้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย รายนะครับ แล้วจากนั้นก็จะเป็นชุมชนรอบข้างของกุดแคน เช่นชุมชนโนนสมอ ชุมชน เมืองน้อยใต้ หนองบ่อนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า ชุมชน ก็อันนี้ก็จะดำเนินการเชิงรุกต่อในเรื่องของการค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูง รวมทั้งกลุ่มที่ อาจจะมีความเกี่ยวโยงกับกุดแคน ก็จะใช้เวลาช่วงนี้อีก สามถึงสี่ วันนะครับ ในการ ปูพรมในการค้นหาเชิงรุกครับ
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้มีแนวโน้มที่ดีค่ะ ชัยภูมิพบผู้ติดเชื้อ ห้า คน จำนวนนี้ สอง คนนะคะ เป็นคนที่เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์กุดแคนค่ะ ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมจากคลัสเตอร์กุดแคนเป็น เจ็ดสิบห้า คนแล้ว และการปิดชุมชนกุดแคนก็ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กผู้สูงอายุและก็ผู้พิการซึ่งภายหลังคลายล็อกดาวน์ สิบสี่ วัน อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยภูมิจะลงพื้นที่สำรวจ ก่อนจะส่งรายชื่อให้คณะกรรมการระดับจังหวัด พิจารณาให้การช่วยเหลือทั้งในระยะเร่งด่วนและก็ระยะกลางค่ะ
เบื้องต้นก็คือเราจะ คัดเลือกครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะคะที่มีผู้สูงอายุเด็ก แล้วก็คนพิการที่อยู่ในครอบครัวนั้นๆนะคะแล้วก็จะมอบเงินช่วยช่วยเหลือเป็นรายครัวเรือนครัวเรือนละ สองพัน บาทค่ะ ค่ะ
มีตอนนี้มีตัวเลขหรือยังครับว่าช่วยเหลือได้ประมาณเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ตอนนี้กลุ่มเป้าหมายที่ที่อย่างของชุมชนกลุ่มแคนนะคะที่ว่าได้รับผลผลกระทบก็คือถูกกักตัวนะคะก็มีประมาณอยู่สองร้อยครัวเรือนค่ะ
ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดชัยภูมิที่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชัยภูมิ และก็โรงพยาบาลแม่ข่ายขณะนี้ประมาณร้อยกว่าคนค่ะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิระบุว่า หากพบว่ามียอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้น โรงพยาบาลแม่ข่ายทั้งที่จตุรัส ภูเขียว แก้งคร้อ และก็หนองบัวแดง จะสามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงรวมไปถึงโรงพยาบาลสนามที่ได้จัดเตรียมไว้ภายในอาคารยิมเนเซียมสนามกีฬาของอบจ.ชัยภูมิจำนวน สองร้อย เตียง จึงมั่นใจว่าทั้งบุคลากรทางการแพทย์และก็สถานที่รองรับผู้ป่วยขณะนี้มีเพียงพอค่ะ ค่ะสำหรับการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงนะคะ โดยเฉพาะในชุมชนกุดแคนและก็ชุมชนรอบข้างนะคะ ขณะนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดอยู่ระหว่างการสำรวจกลุ่มที่จะได้รับการฉีดวัคซีนค่ะ โควต้าของวัคซีนที่จะได้รับนั้นทางจังหวัดได้ร้องขอผ่านผู้ตรวจการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งคาดว่าจะได้รับการจัดสรรเร็วๆนี้ เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณมยุรีค่ะ